สวัสดีครับน้องๆ วันนี้ก็พบกับพี่นันนะครับ กับประเด็นร้อนแรงนะครับ ก็คือทำอย่างไรให้พร้อมสอบหมอเภสัชนะครับภายในระยะเวลา 2 เดือนโอเคนะ โดยที่ใน 2 เดือนนี้จะต้องพร้อมแบบเกิน 70%ด้วย หรือว่าอาจจะถึง 80%ถ้าได้เกิน 80%ได้ยิ่งดีประมาณนั้นครับ แต่ว่าพี่เอาครับประมาณ 70 ก็พอละมั้งน้อง 70 ก็หรูแล้วนะภายใน 2 เดือนนะครับโอเคนะมันจะมีเงื่อนไขที่น้องให้พี่เพิ่มมาก็คือเนี่ยผมยังไม่ได้เริ่มเลย ยังไม่ได้เริ่มอ่านอะไรอย่างจริงจังเลยที่อ่านมาก็คือเหมือนกับว่าอ่านแบบสเปซสปะเดี๋ยวก็ลืมแล้วอะไรเงี้ยขอแบบหลักสูตรแบบปูพรมใหม่เลยนะครับ จะทำได้ไหมใน 2 เดือนนะครับ แล้วให้เกิน 80%ด้วย อันนี้คือที่น้อง request มานะ แต่ว่าจริงๆพี่ว่า 70 ก็โอเคแล้ว แต่ว่า 80 ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ โอเคนะอ่ะอยากรู้แล้วใช่ไหมว่าทำยังไงอ่ะเรามาเริ่มกัน โอเค อย่างแรกน้องดูฝั่งนี้ก่อน เห็นไหมอันนี้คือเนื้อหาที่น้องจะต้องอ่านเพื่อที่จะสอบเข้ามหาลัยใช่ไหมซึ่งเป็นไงครับโหเยอะมากเลย แล้วเราจะทันไหมใน 2-3 เดือนเนี่ย เอาแค่ 4 วิชาก่อนนะ 4 วิชานี้ก็คือยังยากเลยถูกไหมครับ ในเวลาอ่านหนังสือให้จบภายใน 2 เดือนวิชาเดียวยังยากเลย อันนี้คือเราต้องการเก็บทั้งหมด 4 อันเนี้ย แล้วเราจะทำไงดี โอเค อย่างแรกที่น้องจะต้องเข้าใจพี่เคยสอนในคลิปก่อนหน้านั้นไปแล้วครับว่าสมมติถ้าเรามีเวลาจำกัดเนี่ย เราจะต้องให้เก็บตัวที่มันออกเยอะก่อนถูกไหมเก็บตัวที่ออกเยอะๆก่อนโอเคปะแล้วเราก็ค่อยไปเก็บตัวที่มันออกน้อยๆหรือว่าเก็บตัวที่ทำคะแนนก่อนโอเคนะแต่ถ้าเราต้องการจะจบเนื้อหาอย่างเงี้ยครับโอเคนะ มันจะมีวิธีในเรื่องของการจบเนื้อหาเร็วๆนั่นก็คือน้องจะต้องหาสรุปมาอ่านครับ พี่บอกเลยว่าน้องจะต้องอ่านสรุป ซึ่งแน่นอนปัญหาที่น้องหาอ่านสรุปก็คือไม่รู้จะอ่านสรุปที่ไหน หรือว่าจะซื้อหนังสือเล่มไหนดี หรือว่าอ่านแล้วรู้สึกว่ามันน้ำเยอะอะไรประมาณนั้น มันก็จะทำให้เราเสียเวลานะครับ ประมาณนั้น ถ้าจะอ่านเองแนะนำให้หาสรุปดีๆมาอ่านโอเคนะครับ หรือว่า <laughs> พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าน้องจะหาสรุปอ่านได้จากที่ไหนโอเค แต่ว่าสิ่งที่พี่รู้ก็คือน้องสามารถดูคลิปของพี่เนี่ยมันก็คือเป็นสรุปอยู่แล้วอาจจะช่วยประหยัดเวลาของน้องได้เยอะนะครับ ก็คือคลิปในช่อง YouTube Channel ของพี่เนี่ยสามารถตามดูได้เลยดูได้ฟรีด้วยนะครับ ประมาณนั้นโอเคนะ เพราะฉะนั้นกลับมาที่เรื่องของเราว่าเราจะทันไหมในเวลา 2 เดือนแล้วก็จบเนื้อหาทั้งหมดคำตอบก็คือทันครับ โอเคนะถ้าเรียนคลิปของพี่ให้ครบนะครับ มันจะช่วยประหยัดเวลาน้องได้ค่อนข้างเยอะ อันนี้คือจะเป็นวิชาของแต่ละมนะม.4 ม.5 ม.6 นะครับฟิสิกส์คณิตชีวะแล้วก็เคมีเก็บไอ้พวกนี้ก่อนนะครับ ก็จะช่วยน้องได้เยอะโอเคนะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราเดือนที่ประมาณเท่าไหร่แล้ว อันนี้ปกติเวลาเปิดเทอมมันจะเดือนประมาณพฤษภาใช่ไหมเปิดมาน้องจะมีเวลา 8 โดยประมาณครับ 8 เดือน แต่ว่าตอนนี้รู้สึกจะไม่ถึงแล้วใช่ไหมน้องๆ โอเคนะอ่ะพี่ประมาณสักสิงหาแล้วกัน ช่วงนี้ถ้าเราอยู่ที่เดือนสิงหาใช่ไหมครับโอเคนะเราก็จะเหลือเวลาอีกน้อยนิด โอเค แต่ว่าก็อย่าเพิ่งท้อแท้ใจ ถ้าน้องใช้สูตรของพี่นะครับ ก็คือจบเนื้อหาภายใน 2-3 เดือนประมาณนั้น โอเคนะ พี่เผื่อไว้ 2-3 เดือน แต่ว่าถ้าจบได้ใน 2 เดือนก็คือจะดี นั่นหมายความว่าถ้าน้องจบได้ใน 2 เดือนก็คือกันยากับตุลาน้องจะมี 2 เดือนนี้ในการลุยโจทย์เต็มๆเลย 2 เดือนนะครับประมาณนั้นก็คือจะค่อนข้างจะได้เปรียบกว่าน้องๆคนอื่นที่แบบว่าเนื้อหายังไม่จบนะโอเคคำถามคือเราจะทำยังไงให้มันจบเนื้อหาไวๆโอเคนะคลิปของพี่แนะนำตามดูให้ครบนะครับเมื่อก่อนพี่จะชอบพูดว่าให้ตามดู15คอร์สติวฟรีให้ครบใช่ปะแต่ปัจจุบันของพี่ได้เพิ่มมาอีก5คอร์สแล้วครับก็คือกลายเป็น20คอร์สติวฟรีนะซึ่งแน่นอนว่าให้น้องเข้าโครงการนี้ครับโครงการปั้นน้องเป็นหมอเภสัช ปั้นน้องเป็นหมอเภสัชนะครับอ่ะซึ่งไอโครงการนี้พี่เปิดมาหลายรอบแล้วนะรอบล่าสุดเป็นรอบที่4เลยครับมาเปิดตัวนี่อันนี้เป็นครั้งที่4แล้วนะโอเคนะครั้งที่4จะมาชุดแบบรูปแบบใหม่นั่นก็คือจะมีทั้งหมด20คอร์สครับโอเคนะถ้าเป็นครั้งที่1ถึงครั้งที่3เนี่ยจะมีอยู่แค่15คอร์สโอเคปะเพราะว่าพี่ต้องการแบบว่าให้น้องได้เรียนอย่างเต็มอิ่มเต็มที่แล้วก็จบเนื้อหาไวๆนะครับจะได้เอาเวลาไปลุยโจทย์จริงๆโอเคนะอ่ะโครงการนี้ตามหลักจริงๆก็คือคลิปในโครงการนี้อยู่ใน YouTube เกือบทั้งหมดนะโอเคนะเกือบทั้งหมดโอเคนั่นหมายความว่าน้องสามารถตามดูใน YouTube ได้เลยโดยที่อาจจะไม่ต้องเข้าโครงการนี้ก็ได้แล้วคำถามคือแล้วโครงการนี้มันมีเพื่ออะไรมีเพื่อที่แบบว่าคลิปของพี่พี่บอกเลยว่าเนื้อหาเนี่ยมันเยอะมากประมาณนั้นก็คือคลิปมันเยอะมากการที่น้องมานั่งดูคนเดียวต้องใช้ความพยายามของน้องมากๆเลยต้องใช้ความพยายามจริงๆคือนั่งดูคนเดียวต้องพยายามมากนอนแต่ว่า คลิปของพี่ก็จะช่วยประหยัดเวลาน้องในการอ่านหนังสือได้ดีแน่นอนอยู่แล้วนะครับก็คือเหมือนกับว่าน้องอ่านเองกับดูคลิปพี่ยังไงดูคลิปพี่ก็คือจะประหยัดเวลาน้องในการอ่านหนังสือได้ค่อนข้างไวอยู่แล้วประมาณนั้นโอเคเพราะฉะนั้นไอโครงการนี้ก็คือเหมือนกับว่าน้องอ่ะถ้าไม่อยากดูคนเดียวใช่ป่ะก็คือมาลงโครงการนี้มันจะมีเพื่อนเพื่อนๆที่ลงโครงการนี้เหมือนกันดูไปพร้อมกับน้องนะครับคือใน1สัปดาห์เนี่ยก็คือพี่ก็จะส่งคลิปให้น้องแล้วน้องก็ดูแล้วน้องต้องทำสรุปส่งพี่ด้วยเป็นการบังคับให้น้องต้องดูอ่ะเอาง่ายคือมัดมือชกให้น้องต้องดูคลิปเพราะฉะนั้นน้องคนไหนที่แบบว่าชอบแบบว่าขยันไม่ขยันอะไรประมาณนี้แนะนำว่าให้ลงโครงการนี้ครับแล้วก็สมัครฟรีนะแต่ว่าในครั้งที่4เนี่ยมันจะมีโปรแกรมใหม่เพิ่มขึ้นมานั่นก็คือจะมีแบบคอร์สเต็มกับคอร์สสั้นนะโอเคอ่ะเป็นยังไงคอร์สเต็มกับคอร์สสั้นเดี๋ยวพี่ค่อยอธิบายให้ฟังแล้วกันนะครับโอเคเริ่มก่อนว่ามันมีอะไรบ้าง20คอร์ส20คอร์สนี้พี่คัดเฉพาะบทที่แม่งแบบว่าเป็นตัวทำคะแนนแล้วก็เป็นตัวอันตรายเป็นตัวที่ออกเอ็นทานเยอะๆเป็นตัวที่เด็กโวยวายว่าทำไม่ได้ประมาณนั้นก็ช่วยน้องค่อนข้างเยอะนะครับเนี่ยก็คือเนื้อหาก็คือสามารถอ่านตามนี้ได้เลยนะโอเคมีอะไรบ้างพี่พูดหลายรอบแล้วจริงๆเนี่ยมันมาจาก15คอร์สแต่ว่ามาพูดคอร์สที่มันมีเพิ่มขึ้นมาอีกก็คือพี่เพิ่มเครื่องคลื่นกลให้นะครับแล้วก็เพิ่มเรื่องเสียงให้เพิ่มเรื่องแสงให้แสงอันนี้อาจจะไม่ได้เป็นแสงคอร์สเต็มนะแต่ว่าอย่างน้อยก็คือช่วยให้น้องบอกว่าแยกสลิดเดี่ยวสลิดคู่ได้ประมาณนะครับความร้อนตัวนี้ก็คืออาจจะยังไม่ใช่คอร์สเต็มแต่ว่าก็ช่วยให้น้องบอกว่าเรียนได้ง่ายขึ้นจะเกี่ยวในเรื่องของการคำนวณพลังงานความร้อนนะเป็นช่วงของแรกๆนะครับสองอันนี้จะเป็นคอร์สสำหรับคอร์สสดหมายความว่าก็คือเป็นบันทึกจากคอร์สสดก็คือจะมีน้องๆเรียนกับพี่ด้วยนะครับ2คอร์สนี้โอเคนะก็ตามดูได้นะอันนี้ก็จะเป็นความถนัดแพทย์นะครับซึ่งสามารถดูได้ซึ่งพี่เอามาอยู่ในเซตคอร์สใหม่ตรงนี้ก็คือเพื่อที่บอกว่าน้องเรียนครบทั้งหมด20คอร์สก็คือพร้อมอ่ะบอกเลยว่าพร้อมเกิน 60% แน่นอนจาก baseline เป็น 0% นะคือพร้อมเกิน 60% แน่นอนนะครับประมาณนั้นโอเค อ่ะในโครงการใหม่ที่พี่เปิดขึ้นมาเนี่ยเป็นครั้งที่4เนี่ยมันจะสมมติถ้าน้องสมัครโครงการครับมันจะมีกลุ่มไลน์2กลุ่มให้น้องเข้านะครับกลุ่มไลน์กลุ่มแรกเนี่ยก็คือจะเป็นกลุ่มสำหรับ9สัปดาห์แรกหรือว่าเป็นคอร์สสั้นหรือว่าน้องที่ลงสมัครแบบฟรีคอร์สสั้นเนี่ยก็คือจะเข้ากลุ่มไลน์อันนี้โอเคนะครับในกลุ่มไลน์นี้เนี่ยก็คือจะมีคอร์สที่เรียนตามนี้เลยโอเคนะพี่บอกเลยเนี่ยตามนี้ก็คือเป็นคอร์สสั้นให้น้องเรียน9สัปดาห์มีเวลาเรียน9สัปดาห์เวลาทั้งหมดในการเรียนทั้งหมด38ชั่วโมงบอกเลยอ่ะ38ชั่วโมงดูเองแบบเหนื่อยมากเพราะนั้นก็ต้องแบ่งเวลาดูนะครับโอเคนะพอหลังจากเรียนครบ9สัปดาห์เสร็จแล้วปุ๊บน้องก็จะกระโดดเข้ามากลุ่มไลน์อีกอันหนึ่งเป็นกลุ่มไลน์อันที่2ครับอันนี้จะเป็นติว11คอร์สนะครับที่เหลือถูกไหม7สัปดาห์44ชั่วโมงก็คือจะเพื่อที่เอาคอร์สที่เหลือเนี่ยจะได้เต็ม20คอร์สนะครับเพราะนั้นคอร์สเต็มก็คือจะมี20คอร์ส16สัปดาห์แล้วก็82ชั่วโมงก็คือโห82ชั่วโมงก็เปรียบเสมือนกับกึ่งคอร์สเอ็นเลยครับประมาณนั้นแต่ว่าอันนี้จะไม่ใช่เป็นคอร์สเอ็นนะมันจะเป็นคอร์สที่แบบว่าคัดบทที่แม่งอันตรายบทที่ทำคะแนนมาให้น้องได้เรียนก่อนครับเพราะว่าเวลาเราจำกัดไงก็คือเก็บตัวอันตรายหรือว่าเก็บตัวที่ทำคะแนนก่อนเลยแล้วหลังจากนั้นก็จะเหลือบทง่ายๆให้น้องแบบเรียนง่ายๆอ่ะประมาณนั้นโอเคนะครับประมาณนั้นโอเคอ่ะคำถามคือทำไมพี่ต้องแยกไอ้ไลน์เนี่ยเป็น2กลุ่มเหตุผลเพราะว่าเวลาน้องที่เข้ามาโครงการของพี่สามารถสมัครเข้ามาได้เรื่อยเรื่อยๆครับจะไม่มีการที่แบบว่าเข้าเปิดรับสมัครเราต้องรอรอบใหม่น้องสามารถสมัครเข้ามาได้เรื่อยลักษณะของไอ้ตัวนี้คือพี่แบ่งเป็น2 loop เพื่อให้น้องสามารถเรียนได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับหมายความว่าไงยกตัวอย่างอันแรก9สัปดาห์9คอร์สเนี่ยเวลาเรียนเนี่ยสมมติว่า เวลาเรียนครับก็จะเรียนสัปดาห์ที่1สัปดาห์ที่2สัปดาห์ที่3สัปดาห์แต่ละสัปดาห์ก็จะมีคอร์สที่พี่ส่งให้น้องเรียนนะมันจะไปเรื่อยๆจนถึงสัปดาห์ที่9ครับพอถึงสัปดาห์ที่9แล้วมันจะไม่ไปสัปดาห์ที่10นะอันเนี้ยมันจะวนกลับมาสัปดาห์ที่1ใหม่นั่นหมายความว่าอันนี้จะวน loop 9สัปดาห์ไปเรื่อยๆนั่นหมายความว่าถ้าน้องเข้ามาสัปดาห์ที่5ยกตัวอย่างนะอันเนี้ยเข้ามาสัปดาห์ที่5น้องก็เรียนสัปดาห์ที่5พร้อมเพื่อนแล้วก็อะไรสัปดาห์ที่6ใช่ป่ะสัปดาห์ที่7สัปดาห์ที่8ไปถึงสัปดาห์ที่9แล้วก็วนกลับมาสัปดาห์ที่1แล้วก็วนไปเรื่อยๆจนวน1ใช่ป่ะแล้วก็ไปอะไร2 3 4แล้ว5เรียนแล้วอันนี้ก็คือครบแล้วถ้าน้องเรียนครบเสร็จแล้วน้องก็ค่อยกระโดดข้ามมาในกลุ่มนี้มันจะช่วยให้แบบว่าน้องแบบว่าเรียนเป็นระบบมากขึ้นครับจะได้ตามเพื่อนได้ทันเหมือนกันในกลุ่มที่2ครับตัวนี้พี่จะตั้งชื่อว่ากลุ่มคอร์สเต็มนะหมายความว่าก็คือเป็นคอร์สที่แบบว่าต่อเนื่องจากคอร์สเต็มจริงๆคอร์สนี้จะคิดค่าเข้าประมาณ50 บาทนะครับประมาณนั้นโอเคนะก็แล้วแต่ว่า น้องจะสนใจเข้าไหมแต่ว่าจริงๆคอร์สทั้งหมดมันสามารถตามดูได้ใน YouTube อยู่แล้วโอเคนะแต่ถ้าเข้ามาในนี้ก็คือจะต้องส่งการบ้านก็คือมีพี่คอยจี้ให้นะครับ การเรียนก็คือแน่นอนว่ามันมี11คอร์สใช่ไหมก็จะเริ่มติวตั้งแต่สัปดาห์ที่10 11 12 13 14ไปเรื่อยๆจนถึงสัปดาห์ที่16ครับแล้วก็วนกลับมาสัปดาห์ที่10ใหม่วนไปเรื่อยๆอย่างนี้นั่นหมายความว่าการที่น้องเข้ามาเนี่ยไม่ว่ากลุ่มนี้จะอยู่ที่สัปดาห์เท่าไหร่น้องก็ เรียนวนให้มันครบเนื้อหาก็จบประมาณนั้นนะครับโอเคนะคำถามต่อมาคือถ้าเราจบ20คอร์สนี้แล้วเราจะ พร้อมอะไรยังไงบ้างอ่ะอันนี้ให้น้องลองดูฝั่งนี้ครับ อันนี้คือคอร์สเต็มๆของเราถูกปะ เนื้อหาที่น้องรอให้น้องอ่านถูกไหมครับโอเคนะสมมติถ้าน้องผ่านไอ้ตรงนี้ไปแล้วทั้งหมด20 คอร์ส16 สัปดาห์82 ชั่วโมงนะครับโอเคเราจะได้เนื้อหาอะไรบ้างโอเคก่อนหน้านั้นเดี๋ยวพี่มาบอกว่าเฮ้ยพี่16 สัปดาห์มัน4 เดือนไม่ใช่เหรอพี่ มันเกิน2 เดือนนะใช่มันเกิน2 เดือนอันนี้คือเป็นการเรียนที่แบบว่าไม่เคร่งเครียดมากไปครับก็คือเป็นการเรียนที่แบบสบายๆโอเคนะน้องลองคิดดูมันมี20 คอร์สใช่ป่ะ ถ้าน้องเรียนวันละคอร์สล่ะ เรียนวันละ1คอร์สนะ หรือว่าอาจจะ1คอร์ส 1-2 วันก็ได้อะเพราะฉะนั้นแน่นอนว่าถ้าน้องมีความตั้งใจจริงๆนะครับพี่ว่ายังไงก็คือประมาณ 25-30 วันยังไงไอ้พวกนี้ต้องจบหมด จริงๆถ้าน้องตั้งใจจริงๆนะครับก็คือจบหมดโอเคนะสำหรับน้องๆที่แบบว่าโอ้โหไม่อยากจะแบบไปเร่งรีบไปอ่านในช่วงใกล้ๆนะครับก็ให้เข้าโครงการก็คือค่อยๆทยอยเรียนครับประมาณ16 สัปดาห์เนี่ยก็คือมันก็จะเรียนสบายๆนะประมาณนั้นโอเคอันนี้คือพอได้นะเพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่า ในแต่ละวันเนี่ยก็คือน้องเรียน1คอร์สเพราะนั้นก็คือยังไงก็จบใน1เดือนอยู่แล้วอันนี้คือเป็นหลักสูตรที่แบบเร่งรีบนะครับจบใน1เดือนโอเคนะอ่ะน้องมาดูฝั่งนี้ครับเห็นไหมเมื่อกี้ก็คือถ้าจบตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บสีขาวก็คือจะเป็นบทที่น้องเรียนไปแล้วนะเนี่ยดูดิเห็นป่ะฟิสิกส์สีขาวสีขาวก็คือน้องได้เรียนก็คือเรียนจบแล้วก็คือจบเนื้อหาแล้วพร้อมลุยโจทย์ได้เลยนั่นหมายความว่าการที่น้องเรียนตรงนี้82ชั่วโมงหรือว่าเรียน คอร์สนี้จบเนี่ยก็จะช่วยน้องตัดบทที่ต้องอ่านหนังสือได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับน้องลองสังเกตดูเนี่ยตัดได้ค่อนข้างเยอะ โอเคนะอ่ะมันก็จะเหลือไอ้ตัวสีที่มันเป็นสีแดงบทพวกนี้คือมันจะเป็นบทที่ไม่ได้ยากมากแล้วครับประมาณนั้นโอเคนะ ก็สามารถอ่านเองได้แต่อันนี้ก็คือช่วยน้องได้ประมาณเกือบ 60% แล้ว สำหรับกำจัดบทที่ยากนะครับ คำถามต่อมาก็คือแล้วอันเนี้ยมันก็คือได้ประมาณ 60% ใช่ปะแต่เราอยากได้ประมาณ 80% ขึ้นจะทำยังไงดี 80% ขึ้นเนี่ยก็จะเหลือบทที่แบบว่า อาจจะเป็นหินครับอย่างเช่นรวมพืชอย่างเงี้ยหรือไม่ก็เป็นพวกไฟฟ้าอะไรพวกเนี้ยครับไฟฟ้าในของฟิสิกส์นะครับแล้วก็พวก การเคลื่อนที่หรืออะไรประมาณนี้ไฟฟ้าเคมีอะไรพวกเนี้ยซึ่งแน่นอนพวกนี้มันจะอยู่ในคอร์สเรียนพิเศษของพี่นะซึ่งแน่นอนว่าถ้าน้องจบ20คอร์สนี้แล้วต้องทำอะไรต่อโอเคสมมติถ้าเรียนครบแล้วนะมันจะมีคอร์สหรือโครงการต่อจากนั้นครับอันนี้คือปั้นน้องเป็นหมอเภสัชใช่ไหมครับเนี่ย1เดือนประมาณนั้นมันจะมีต่อเขาเรียกว่าโครงการติวจริงจังเพื่อเตรียมสอบหมออันนี้คือติวจริงจังนะคอร์สพวกนี้คือจะเป็นคอร์สเรียนพิเศษทั้งหมดเลยครับพี่เอามามัดให้มันเป็นโครงการเพื่อให้น้องสามารถเรียนแล้วก็เก็บบทเนื้อหาได้อีกระดับหนึ่งเลยประมาณนั้นอันนี้ก็คือถ้าน้องเรียนตรงนี้จบก็คือได้80กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะก็คือเก็บคอมค่อนข้างเยอะอีกกว่า 80% เลยโอเคนะครับซึ่งแน่นอนว่ามันจะมีทั้งหมด20คอร์สเหมือนกันโอเคนะ80% ก็คือเป็น 80% ของไอที่พี่ให้ดูนะครับแต่ว่าอันนี้มันจะมีสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาน้องสังเกตดู ใช่ครับมันมีอังกฤษครับพี่เพิ่มอังกฤษให้ด้วยครับประมาณนั้น ใช่ก็คืออังกฤษก็คือสรุป grammar อะไรทั้งหมดเลยอันนี้จะเป็นอังกฤษแบบคอร์ส ที่แบบว่าค่อนข้างให้รายละเอียดค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็เนี่ยมีรวมพืชแล้วก็ไฟฟ้านะครับรวมไฟฟ้าอะไรพวกนี้ก็คือสามารถเรียนได้แต่ว่าอันนี้จะมีค่าเรียนนะประมาณนั้นแต่ว่าค่าเรียนก็ไม่แพงหรอกเมื่อเทียบกับ จำนวนชั่วโมงที่น้องได้นะครับประมาณนั้นก็จะช่วยให้น้องแบบว่าอ่านหนังสือได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับโอเคนะโครงการติวจริงจังเนี่ยสำหรับน้องที่แบบว่าเรียนในตรงนี้จบแล้วประมาณนั้นนะครับโอเคนะก็คือสำหรับเป็นอีกเลเวลหนึ่งประมาณนี้โอเคก็จะช่วยให้น้องเรียนเนื้อหาได้ง่ายขึ้นอ่ะอันนี้คือจะเป็นภาพรวมของโครงการติวจริงจังนะครับประมาณนั้นมีคอร์สอะไรบ้างเนี่ยก็คืออะไรมี เมทริกใช่ไหมครับมีแคลคูลัสคอร์สเต็มอันนี้จะรวมลิมิตด้วยนะแล้วก็อังกฤษนะครับ3อันไฟฟ้าครับ3อัน สถิตกระแสตรงกระแสสลับแล้วก็แม่เหล็กไฟฟ้านะครับมีของไหลแล้วก็มีพวกพันธุศาสตร์ครับมีพวกวิวัฒนาการแล้วก็พวกความหลากหลายทางชีวภาพก็พวกไฟลัมต่างๆนะระบบสืบพันธุ์โอเคนะเคมีไฟฟ้าครับแล้วก็พวก organic chem หรือ org chem หรือเคมีอินทรีย์คอร์สเต็มนะครับประมาณนั้นเป็นฉบับที่แบบว่าเป็นฉบับที่ต่อจากไอ้คอร์สฟรีอ่ะโครงการมันจะเป็นคอร์สช่วงแรกอันนี้จะเป็นคอร์สช่วงหลังนะประมาณนั้นโอเคนะครับแล้วก็พืช5อันนะครับก็จะจบแล้วเนี่ยในบรรดาทั้งหมดตรงนี้ โอเคนะแล้วจริงๆมันจะมีแถมเนื้อหาอะไรต่างๆให้น้องนะสามารถได้เรียนสามารถเรียนย้อนกลับอะไรได้ด้วยนะครับประมาณนั้นโอเคอันนี้ก็คืออีก20คอร์สประมาณ60กว่าชั่วโมงนะโอเคอ่ะเพราะฉะนั้นสมมติถ้าน้องเรียนตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วแน่นอนว่า20คอร์สก็เหมือนเดิมครับจบได้ในคอร์สแล้วประมาณวันละ1คอร์สโอเคแน่นอนว่า20คอร์สก็ใช้เวลาเหมือนเดิมครับประมาณ 25-30 วันก็จบภายในอีก1เดือนอีกแล้วโอเคนะอ่ะเรากลับมาดูว่าถ้าเราเรียนตรงนี้อีก20คอร์สปุ๊บเราจะเก็บเนื้อหาอะไรไปบ้างแน่นอนว่าเมทริกครับหายไปแล้วเรียบร้อย โอเคนะครับไฟฟ้าหายหมดเลยจริงๆก็คือเรียนไปหมดแล้วพืชหายหมดครับประมาณนี้โอเคการสืบพันธุ์หายครับความหลากหลายทางชีวภาพหายครับ พวก ยีนโครโมโซมหายครับเคมีอินทรีย์เคมีไฟฟ้าหายนั่นหมายความว่าสังเกตดูว่าน้องจะเหลือบทที่แบบไม่ยากมากแล้วอะประมาณนั้นจริงๆเนี่ยก็จะเหลือพวกอะไรสถิติใช่ป่ะ สถิติก็แบบ ไม่ยากมากแล้วก็พวกอะไรความน่าจะเป็น เชิงซ้อนกับอนุกรมมันอยู่ในคอร์สฟรีนะครับแต่ว่าอาจจะไม่จบบทนะแต่น้องก็ไปเรียนได้นะครับประมาณนั้นฟังก์ชัน เอ็กโปก็เหลือแค่เหลืออีกไม่เยอะเนี่ยเหลืออีกนิดเดียวเองแสงหรือว่าอะไรก็คือนิวเคลียร์อะตอมเหลืออีกไม่เยอะนั่นหมายความว่าก็เหลือแบบว่าปลายๆแล้วก็คือไปเก็บในเดือนที่3ได้อย่างชิวๆนะครับเพราะนั้นถ้าเก็บเดือนที่3น้องก็จะมีเวลาอีกตั้งประมาณเดือนกว่า นะครับในการลุยโจทย์โอเคนะอ่ะอันนี้คือเป็น คอร์สติวจริงจังนะครับถ้าสนใจก็สามารถสั่งได้นะประมาณนี้อ่ะเพราะนั้นก็คือไปลงปั้นน้องเป็นหมอเภสัชก่อนนะครับตัวนี้ก็คือในเรื่องของการเรียนฟรีนะครับส่วนถ้าเป็นคอร์สจริงจังจะเป็นคอร์สเรียนพิเศษโอเคนะพวกนี้คลิปทั้งหมดจะอยู่ใน YouTube ด้วยนะครับสำหรับน้องที่แบบว่าไม่ได้เข้าโครงการแต่ว่าอยากตามเรียนเองโอเคนะส่วนไอ้ตัวนี้คลิปทั้งหมดน้องจะหาไม่เจอใน YouTube นะเพราะว่ามันเป็นคอร์สเรียนพิเศษนะประมาณนั้น โอเคนะเราจะหาไม่เจอใน YouTube โอเคนะอ่ะสมมติว่าถ้าเราจบทั้งหมด 20 20 เป็น 40 คอร์สแล้ว ที่เหลือก็คือจะเป็นตะลุยโจทย์แหละครับ เป็นข้อสอบจริงที่แบบว่าพี่พยายามรวบรวมมานะประมาณนั้นแล้วก็พยายามเฉลยให้น้องๆนะครับ ก็คือพยายามเก็บให้ทุกวิชานะประมาณนั้น มีทุกวิชา ซึ่งแน่นอนว่าแต่ละวิชาเนี่ยก็คือมันจะมีการเรียน 2 แบบนะโอเคนะ ก็คือเป็นแบบเรียนเป็นแบบ PDF พี่ก็ส่งแบบว่าโจทย์ให้น้องทำส่งให้เข้าในไลน์กลุ่มนะครับ แล้วก็คือแบ่งให้น้องทำวันละประมาณ 2-3 ข้อ แล้วแต่นะอาจจะมีการปรับเปลี่ยนแล้วน้องเนี่ยก็คือจะต้องทำแล้วก็ต้องเขียนส่งพี่โอเคป่ะแล้วถ้าน้องส่งพี่ก็จะส่งเฉลยให้น้องประมาณนั้น เป็นการทบทวนตัวเองเหมือนกับเป็นการบังคับให้น้องต้องทำโจทย์เองอะประมาณนั้นโอเค อันนี้จะเป็นแบบแรกนะครับ ก็คือจะเป็นแบบ 50 บาท ก็คือวิชาละ 50 บาทถูกมากเลย ประมาณนั้นก็คือ ถ้าจะเหมาหมดก็คือ7คูณ5 50นั่นแหละก็350 ประมาณนั้นนะครับโอเคกับอีกแบบหนึ่งจะเป็นแบบวิดีโอครับวิดีโอคืออะไรวิดีโอก็คือพี่จะเฉลยเป็นแบบวิดีโออ่ะอันบนเนี่ยไอ้50 บาทคือพี่เฉลยเป็นแบบว่าเขียนเฉลยส่งให้น้องอ่านประมาณนั้นโอเคปะแต่ว่าถ้าเป็นไอ้อันล่างเนี่ยก็คือจะเป็นแบบเป็นคลิปวิดีโอที่พี่สอนเฉลยให้เลยครับประมาณนั้นแต่ว่าราคาก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับประมาณนี้โอเคสนใจแบบไหนชอบแบบไหนก็สามารถสั่งได้นะครับพวกนี้น้องไม่จำเป็นต้องลงให้ครบทั้ง7อันนะก็คือลงแยกวิชาได้นะครับอย่างเช่นอยากได้เลขอยากได้ฟิสิกส์พอที่เหลือไม่เอาอะไรประมาณเนี้ยได้เหมือนกันหรือว่าจะเอาหมดก็ได้นะแล้วแต่เราโอเคนะครับอ่ะอันนี้คือเป็น โครงการของเราโอเคนะแน่นอนว่าคอร์สเอ็นพี่ก็พยายามเร่งทำเต็มที่นะครับประมาณนั้นพี่อาจจะทำฟิสิกส์เสร็จก่อนนะแล้วก็ตามด้วยชีวะประมาณนี้ก็ตอนนี้ก็บอกเลยว่า พยายามเร่งทำอยู่นะครับประมาณนั้น น้องๆที่แบบว่ารอคอร์สเอ็นก็คือ อาจจะต้องบอกว่า ระหว่างที่รอพี่ไม่แน่ใจว่าพี่จะทำทันหรือเปล่านะเพราะว่าช่วงนี้แบบพี่กำลังยุ่งๆกับการฝึกงานด้วยนะครับประมาณนั้นก็แนะนำว่าให้อ่านของตัวเองไปด้วยแล้วก็ให้เรียนคอร์สที่มันมีพี่มีให้เรียนแล้วอะประมาณนั้นมันก็จะช่วยเพิ่มความแม่นยำให้น้องได้ค่อนข้างเยอะนะครับประมาณนี้โอเคนะอ่ะวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้แล้วโอเคเดี๋ยวถ้ามีเวลาเดี๋ยวพี่อาจจะบอกเพิ่มหรือว่าแปะวิธีการสมัครไอโครงการปั้นน้องเป็นหมอเภสัชสำหรับน้องที่สนใจนะครับมันเป็นเวอร์ชั่นใหม่โอเคนะอ่ะวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้อันนี้คือแบรนด์ของพี่นะครับโอเค
น้องๆครับอันนี้ก็คือจะเป็นใบสมัครของโครงการปั้นน้องเป็นหมอเภสัชล่าสุดเลยนะครับโอเคก็แน่นอนว่าสมัครเนี่ยจะสมัครได้ทั้งหมด3แบบนะครับก็คือจะเป็นคอร์สสั้น คอร์สเต็มคอร์สเต็มแบบมีอีบุ๊กนะครับก็คือคอร์สสั้นเนี่ยก็คือ9สัปดาห์9คอร์สครับแล้วก็38ชั่วโมงนะส่วนคอร์สเต็มเนี่ยทั้ง2อันเนี่ยเหมือนกันก็คือ82ชั่วโมงนะครับโดยประมาณนะจริงๆมันจะมีคลิปเพิ่มเติมให้เป็น86ชั่วโมงนะสำหรับน้องที่สั่งอีบุ๊กนะครับโอเคนะเพราะนั้นคอร์สเต็มเนี่ยก็คือจะมี2แบบก็คือเป็นแบบที่ไม่มีอีบุ๊กกับแบบมีอีบุ๊กนะโอเคนะครับอันนี้โดยทั่วประมาณ โดยทั่วไปนะโอเคนะครับอ่ะก็สมัครง่ายๆเลยน้องแค่ใส่ชื่อเล่นครับระดับชั้นโอเคน้องซิ่วก็สามารถสมัครได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ชื่อโรงเรียนม.ปลายแล้วก็รหัสที่ได้จากในกลุ่มโอเครหัสเนี่ยเดี๋ยว มันจะต้อง ขอรหัสจากในกลุ่มนะครับหรือว่าถ้าน้องไม่มีรหัสนะสมมติว่ายังไม่ได้เข้าไปในกลุ่มก็คือขอทักมาขอรหัสจากพี่ได้โดยตรงเลยก็ได้นะครับโอเคนะอ่ะแล้วก็คณะที่อยากเข้านะครับอยากเข้าอะไรก็ติ๊กไปโอเคนะวิชาที่อ่อนครับอันนี้ก็คือเลือกได้หลายวิชาเลยก็น้องอ่อนวิชาอะไรพี่จะได้ดูแลได้เต็มที่นะโอเคแล้วก็ระยะเวลาในการอ่านหนังสือครับก็คือเป็นระดับความขยันนั่นแหละ1ชั่วโมง เอ้ยไม่ใช่ดิ1วันอ่านประมาณกี่ชั่วโมงโดยเฉลี่ยครับก็สามารถเลือกได้เลยนะโอเคแล้วก็เขาก็จะถามว่า เคยเข้าร่วมโครงการนี้ไหมถ้าเคยก็คือติ๊กว่าเคยนะครับแต่ไม่เคยก็คือติ๊กว่าไม่เคยครั้งนี้ครั้งแรกอะไรประมาณนี้ โอเคนะครับอ่ะ แล้วก็สนใจสมัครแบบไหนก็คือที่พี่บอกไปก็จะมีคอร์สสั้นนะครับ9คอร์สสั้นเนี่ยก็คือ9คอร์ส9สัปดาห์นะครับโอเคนะแล้วก็คอร์สเต็มแบบไม่มีอีบุ๊กก็จะเป็นราคา50บาทนะครับก็คือจะถูกค่อนข้างถูกแหละประมาณนั้นโอเคแล้วก็คอร์สจัดเต็มพี่แนะนำว่าสำหรับน้องๆที่บอกว่าต้องการเรียนให้ครบภายใน1เดือนนะโอเคพี่แนะนำแบบ150ครับจะดีเพราะว่าน้องสามารถเรียนได้ทุกวันแล้วก็กด เข้าลิงก์เรียนได้ทุกวันเดี๋ยวพี่จะมีตัวอย่างอีบุ๊กให้เราดูนะประมาณนั้นโอเคนะโอเคแล้วก็จะเป็นขอ Line ID นะครับประมาณนั้นเพื่อขอติดต่อกลับแล้วที่เหลือก็เป็นผลงานอื่นๆครับก็ให้ดูไว้เฉยๆก่อนเนอะโอเคจบคอร์สสนใจก็ค่อยสั่งเพิ่มนั่นเองโอเคนะครับแล้วหลังจากนั้นก็คือ พอสมัครเสร็จแล้วเนี่ยก็คือให้ทักพี่มาเลยครับแล้วก็คือพี่จะให้ห้องเรียนแล้วก็ จะได้ดึงเข้ากลุ่มนะโอเคอ่ะอันนี้คือโดยรวมประมาณนี้โอเคนะครับ ต่อมานะครับน้องๆอันนี้ก็คือจะเป็นตัวอย่าง e-book นะครับพี่ให้เราลองดูคร่าวๆแล้วกันโอเคก็จะเป็นแบบ PDF ไฟล์นะหน้าตาก็จะสวยงามนะครับประมาณนี้อันนี้ก็คือจะเป็นรีวิวน้องๆที่แบบเคยเรียนนะครับว่าเป็นยังไงบ้างโอเคนะอ่ะอันนี้คือคอร์สทั้งหมด20ของเรา การเรียนเนี่ยก็คือแน่นอนว่าจะเป็นสัปดาห์สัปดาห์ให้เราเรียนได้เลยครับอย่างเช่นอย่างเงี้ยก็เป็นสัปดาห์เนาะก็คือสามารถเข้าเรียนแล้วก็เรียนได้เลยเนี่ยสัปดาห์ที่2สัปดาห์ที่3โอเคในอีบุ๊กเนี่ยมันจะมีสัปดาห์ที่ 3A 3B นะครับแต่ว่าปกติเวลาคอร์สเรียนเต็มเนี่ยก็คือจะมีแค่สัปดาห์ที่3ก็คือจะเป็นแค่คอร์ส A โอเคนะไอคอร์ส B เนี่ยก็คือเป็นสำหรับถ้ามีเวลาก็คือน้องสามารถเรียนเพิ่มได้นะครับมันก็จะเป็นคอร์สเพิ่มเติมขึ้นมานั่นเองสำหรับน้องที่มีอีบุ๊กนะประมาณนั้นก็สามารถเรียนได้เนี่ยอันนี้เป็นสัปดาห์ที่4นะครับสัปดาห์ที่5 6A ถูกไหมอ่ะ7สัปดาห์ที่8นะครับ สัปดาห์ที่9โอเคนะครับอ่ะแล้วก็ถ้าน้องที่แบบว่าสมัครแบบฟรีก็คือจะจบที่สัปดาห์ที่9นะครับก็จบแล้วก็คือนั่นได้เองโอเคนะอ่ะ น้องที่แบบว่าสมัครแบบคอร์สเต็มก็จะต่อสัปดาห์ที่10ครับเห็นไหมสัปดาห์ที่11นะสัปดาห์ที่12 13 14 13จะเยอะหน่อยนะครับโอเค14นะครับ อันนี้สัปดาห์ที่14 15โอเคแล้วก็16ครับเป็นความถนัดแพทย์แล้วนะสัปดาห์ที่16แล้วก็อันนี้เป็น 16B นะครับก็คือจะเป็นรวม ฟิสิกส์นั่นเองโอเคอันนี้คือโดยรวมทั้งหมดแล้วนะครับโอเคหลังจากที่น้องเรียนอะไรเสร็จแล้วก็คือพี่จะบอกแล้วว่าที่น้องเรียนจบไปแล้วเนี่ยเรียนคอร์สไหนไปบ้างแล้วแล้วเหลือคอร์สไหนไปบ้างนะครับก็คือจะช่วยให้น้องบอกว่าตัดสินใจได้ดียิ่งขึ้นนะโอเคถ้าน้องสนใจ สมัครแบบอีบุ๊กก็150 บาทครับแค่นั้นเองถูกไหมโอเคนะครับอ่ะหวังว่าน้องๆคงจะ get idea ในเรื่องของการเตรียมตัวสอบให้ได้ดียิ่งขึ้นนะครับในเวลา 2 เดือนพี่ว่ายังไงก็คือ 1 เดือนนะทันอยู่แล้ว ถ้าน้องตั้งใจเรียนในโครงการนะสำหรับน้องที่แบบว่าไม่ได้เร่งรีบขนาดนั้นก็แนะนำให้สมัครโครงการครับเพราะว่า 4 เดือนน้องเก็บได้เนื้อหาได้ค่อนข้างเยอะนะประมาณนั้นโอเคแล้วมีเพื่อนเรียนด้วยนะครับโอเคอ่ะวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ โอเค